Skinnamarinka-dink-a-dink, skinnamarinka-doo.
อ๋อน้องต้องซื้อของตอนค่ะแม่
I love
ฮัลโหลใครคะ
you.
ทำอะไรที่ค่ะ
มีธุระอะไรคะ
มีธุระถามค่ะ
สามอย่างอะไรบ้างคะ
ถามอย่างของเล่นค่ะแล้วแต่น้องแต่ซื้อของเล่นด้วยค่ะมีของเล่นที่ร้านด้วยค่ะ
มีของเล่นที่ร้านด้วยแล้วน้องมีเงินไหมคะ
ค่ะ
เงินเท่าไหร่คะ
10
เงิน10 บาทเหรอคะแล้วเงินพอไหม ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่โอนไปให้
ไม่พอค่ะ
ไม่พองั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
โอเค
โอ้น้ำตกเล่นที่ดา
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่โอนเงินก่อน เดี๋ยวแม่โอนเงินทางอินเทอร์เน็ตไปให้นะคะ
ค่ะ นะ ค่ะนะ นอนซื้อถอนก่อนนะ
ค่ะ
เอาใส่ในกระเป๋าอันนี้ นะ นี่ตัวนี้
ซื้อผักมาให้แม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ผักกาดนะคะ
ผัดใส่ฟันทูท่านเหรอ
ผักกาดเดี๋ยวแม่เอามาจอค่ะ
ผัดใส่ฟันทูท่านเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะผักกาดค่ะถามแม่ค้าว่าผักกาดมีไหมลองถามดูสิ
อ๋อ ผักกาดไม่มีค่ะ มีแต่ ข้าวต้มและมีแต่ผักค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรมีข้าวเหนียวดำไหม
ค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวดำเอามาให้แม่หนึ่งถุงนะเดี๋ยวแม่จะทำของหวานให้น้องเวียงพิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องชอบไหม
ค่ะ
ค่ะโอเคบ๊ายบาย
ติ๊บติ๊บบ๊ายบายค่ะ เรื่องแซมเนี่ย โอเค
โอเคซื้อของแล้วให้รีบกลับนะคะอย่าทะเลทลายนะ
ค่ะ
อ่ะตึ๊ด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 อ่ะน้องเวียงพิงรับโทรศัพท์แม่โทรหาแล้วเร็วทำไมนานจังเลย ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
แม่มีนานอะไรคะ
แม่บอกว่าอย่าทะเลทลายซื้อของแล้วให้รีบกลับนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่าไปเที่ยวเทคนะเทคต่อนะ
จัดค่ะ
รู้จักเทคไหมคะ
ค่ะ
รู้จักเหรอคืออะไรคะ
คือไม่เล่นแต่ละลืมไม่
อ๋อไม่ได้เล่นกระดานลื่นเทคคือกระดานลื่นใช่ไหมอ๋อไม่เล่นกระดานลื่นนะคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เล่นที่สนามเด็กเล่นนะ
ไม่
ซื้อของแล้วรีบกลับเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคนะชื่อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเล่นเกมอีกแล้วค่ะ
อุ้ยไปเล่นเกมอะไรคะ
แต่มาติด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 แบบนี้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แฮนดี้รุ่นล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนขอดูแฮนดี้หน่อยสิ
มันแพงมากเลยค่ะ
แพงมากเลย
นั่นซื้อนมแพงค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
แล้วมีเกมอะไรบ้างคะในแฮนดี้
มีแจมเป็ดมีแจมหมา แล้วต้องมีแจม แล้วต้องมีแจมแฮนดี้ เลือกไปแล้วจะมาแล้วจะ มีแจมหมาฮู้ฮู้
ค่ะ
แล้วจะมีแจมแพรพี่ด้วยแล้ว แล้วจะไม่มีแล้วค่ะแม่
ค่ะ หนาวไหมคะ
ค่ะน้องซื้อช่วยกันหนาวนะ
ค่ะ
อุ้ยน้องไม่มีเงินแล้วอดเงินให้น้องได้ไหม
โอเคเดี๋ยวแม่โอนไปนะโอนทางอินเทอร์เน็ตนะคะเดี๋ยวถ้าแม่โอนเสร็จแล้วแม่จะโทรไปบอกนะคะ
ค่ะแล้วจะซื้อของเล่นด้วยนะของเล่นจะแพงด้วยงั้นฉันแจมอีก
แล้วน้องจะเอาเงินกี่บาทคะเดี๋ยวแม่โอนให้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 7 7 8 9 10 6 7 8 6 7 8แล้วก็10ด้วย
อ๋อ10 บาท
ค่ะเอาทั้งหมดด้วย
ค่ะโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะตุ๊ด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 
ค่ะ
โอนสำเร็จแล้ว
แม่ดาวเงินเท่าไหร่คะ
แม่จะเอา100 บาทค่ะ
ค่ะเอาเยอะๆไหมหนึ่ง เอาเยอะๆหนึ่งสิจะไม่ซื้อได้
ไม่เอาค่ะแม่ไม่เอาเยอะค่ะแม่ไม่ต้องการซื้ออะไรค่ะ
โอเค น้องเต้าน้องทอนที่ในโทรศัพท์นะ
ค่ะ
บาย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 แต่น้องโทรใหม่นะมันต้องทำที่อินเทอร์เน็ตก่อนนะเอาเงินให้แม่นะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็โทรบอกแม่สิตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดกดเบอร์โทรแม่ก่อน
ไม่ตดเงินแล้ว
กดเงินอ่ะตุ๊ด
ไม่ตดเงินอยู่นั่นจืดแบบนี้
โอเค ตู้กดเงินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ตุ๊ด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 ไม่ให้คนข้างหลังเห็นใช่ไหม
ไม่
โอเคเวียงพิงแม่กดเงินออกมาแล้วนะ10 บาทนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่โอนให้แม่ค่ะ
ค่ะ
แล้วรีบกลับบ้านนะคะ
ค่ะเราต้องซื้อของทั้งหมดก่อนนะ
ค่ะ เสร็จแล้วซื้อของเสร็จแล้วหิ้วตะกร้ามาเลย
ยังไม่เสร็จมันมีแต่นิดหน่อยนะต้องเอาเยอะค่ะ
ค่ะ
โอเคเรายังไม่ได้ซื้อช้อน เอานี้ตัดได้ดูนี่ตัด นี้มันตัด ปาดมือได้
ค่ะ
โอเคนะ ขนมแฮนดี้ที่ในกระเป๋าหนูเดี๋ยวมันจะทับมันแล้วมันก็ทับพูดเลยแล้วมันต้องอันเต่าเลย มันใส่ที่ บ้านดีกว่าไม่ซื้อ
ค่ะ ก็เอาแฮนดี้ใส่ในกระเป๋าน้องไว้สิลูก
แต่มันก็จะทับพูดใน
มันไม่เสียหรอกค่ะ
โอเค
แฮนดี้รุ่นใหม่ล่าสุดมันไม่เสียหรอก
ถ้ามัน ตัดต้องไม่ได้
ค่ะไหนขอดูแฮนดี้รุ่น iPhone S5 5S หน่อยสิโชว์ให้แม่ดูหน่อย 5S นะคะน้องเวียงพิง
ค่ะตอนนั้นพิน 5S ค่ะ
<laughs> ไหนดูสิมีลูกเล่นอะไรบ้าง
ไม่อันพิน S ค่ะตอนนี้ S P R I
โอเคพิมพ์แล้วใช่ไหม ดูซิดู
ค่ะ
Facebook น้องเวียงพิงซิไปกดไลค์ให้หน่อยสิ ค่ะ
ตัดไลที่ไหน
ที่ Facebook น้องเวียงพิงที่แฮนดี้นั่นแหละทำได้หมดเลย
ค่ะ
ค่ะทำเลย
ที่ติด
กดไลค์นะคะ
จะเล่นแต่ไหนเห็นได้ไหม น้องไหม
ไม่เล่นค่ะ
จะเล่นแต่ไหนเห็นได้ไหมเหรอ
ค่ะ
โอเคถ้ามีเล่นแต่หมา
ค่ะ
แม่นั่งที่บ้านสิแต่
นั่งที่บ้าน
ไม่ตีแม่อยู่ที่นี่อยู่ไม่ใช่นั่งที่บ้านที่โซฟาไม่ตีแม่อยู่ที่ร้านค่ะ
นั่งนี่นั่งนี่ น้องเวียงพิงถ่ายรูปซิถ่ายรูปลงอินสตาแกรมดูซิถ่ายรูปตัวเองแล้วถ่ายรูปตัวเอง แล้วอัพอินสตาแกรมนะแล้วเอาเลย
พี่วาเลนติน่าโทรในเห็นที่นอน ฮัลโหลค่ะพี่วาเลนติน่าอยู่ไหนอ๋อ อยู่ที่บ้านอยู่เหรอเท พี่มีนาไหมไม่เหรอเท พี่ตานัน พี่มีนานแล้วเหรอเทมีนานเท่าไหร่ครับ10โอเค น้องพี่เอาเฉยๆค่ะ ตืดตืด ตืดตืดตืด โอเคแล้วน้องก็ถ่ายรูปน้อง
ถ่ายรูปน้อง
ค่ะ
อัพลง Facebook เลยนะอัพเองเลยนะ ถ่ายยังไงคะ ยิ้มหวานด้วย
แต่ตอนนั้นยังพิมพ์ค่ะมันน้อง
ก็ถ่ายก่อนค่อยพิมพ์ค่ะ
ยังไม่ได้ทำ มันจะเขียนเบาๆไม่จริงมันเสียงดัง ค่ะ
อ๋อกำลังพิมพ์ใช่ไหม
ค่ะ ที่พื้นที่อยู่นี่
ค่ะ
โอเคแล้วมันต้องเป็นพิมพ์
ต่อไปถ่ายรูปตัวเองแล้ว
เราต้องเป็นคอมพิวเตอร์เราแบบนี้ถ้าเวลาจัดตัวนี้
ค่ะ งั้นแม่ถ่ายให้มา
ไม่
เอาถ่ายเองเร็วๆยิ้มด้วย
ถ้าเวลาถ่ายรูปต้องเปิด
กดอ่ะกดหรือยังอ่ะกดยิ้ม
ตอนนี้ นี้
ติ๊ด อ่ะอัพเลยนะคะ
ค่ะติ๊ดติ๊ดติ๊ด
อ่ะอัพบอกว่าน้องเวพิงไปจ่ายตลาดค่ะพิมพ์หรือยัง
ไม่มาใกล้ๆตอนนี้ไม่อยู่ที่ร้าน
โอเค
แม่บอกเลยเมื่อกี้ค่ะ
ไม่บอกว่าน้องเวพิงไปจ่ายตลาดค่ะ บอกหรือยังเขียนบอกหรือยัง
ยังค่ะน้ำพิมพ์บิด ดูดูดู ดูดูดู ดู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  โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วมีคนกดไลค์เยอะไหม
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
มีจาน1 2 3 4 5 6ค่ะ
อ๋อเหรอคะ น้องเวพิงต้องบอกว่าขอบคุณค่ะด้วยเขียนคำว่าขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วน้องแวนพิง หนุนค่ะ
ค่ะน้องเวพิงรัก
ตอนนี้
เขียนบอกว่าขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะน้องเวียงพิงรักทุกท่านค่ะเขียนไปเลย
E F U K P S T 0 S C O T เสร็จแล้ว
ค่ะ โอเคงั้นกลับบ้านค่ะเก็บแฮนดี้ไว้เลย
ค่ะแต่น้องยังไม่มีเยอะน้องต้องเอาเยอะเต็มไปอย่าบ้าตุย น้องยังไม่ได้ซื้อทางเล่นเลย
เร็วๆใครมาติดแล้วไปเปิดประตู เปิดประตูดูสิ
ไม่ใช่มันคือรถเฉยๆรถของคนอื่นค่ะแล้วไปซื้อถอนอีก
รถของใครคะ โอเค
แต่น้องแต่ ถ่ายรูปแม่ที่แคปูค่ะแล้วน้องก็ตามมีรูปที่ฮันดี้นอนค่ะ
ค่ะให้แม่ถ่ายรูปใช่ไหมให้นั่งหรือว่ายืน
ไม่ น้องแต่ถ่ายรูปให้แม่อันนั้นมีเงินค่ะ
โอเคเอาถ่ายเลยให้แม่ยิ้มหวานไหม
ค่ะ ติ๊ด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  แม่ยืนดีๆสิ
ยืนยังไงคะ
ยืน
ยืนยังไงบอกแม่สิ
ยืนอันนี้สิ
ยืนตรงนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่ยืนเด็ดๆแบบนี้ไหมไม่ นั้นจะยืนดีๆ
ก็ยืนดีๆแบบนี้เอาไหม
I
ยิ้มหวานด้วยไหมคะ
love you. I love.